เราขี้ขานพี่น้องนะสวัสดีค่ะมาพบกับช่องสาวนาพเนจรค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวบ้านแพ้วจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้พี่สาวมาหาค่ะพี่พี่อ้อยนะคะสาวบ้านแพ้วพาทำช่องสาวบ้านแพ้วพาทำไปกินข้าวเด้อสุเจ้า
เออพักเที่ยงแล้ว เขาพักเที่ยงแล้วค่ะเสียงไม่ดังแล้วค่ะ
โอเค เขาไปกินข้าวแล้วค่ะพี่น้องเขาไปกินข้าว
ทีแรกเสียงดังดัง
เขาขับรถเนาะค่ะมามามาปิ้งย่างพี่อ้อยมาหาดีใจดีใจค่ะ เพราะว่าอยู่อยู่คนเดียวกับเสาเนาะพี่เนาะหนูหนูอยู่คนเดียว เศร้ามาก
พี่ก็อยู่คนเดียวสาวแพ้วก็อยู่คนเดียวเพื่อนๆสามีอยู่คลินิกแฟนพี่อยู่โรงพยาบาล อืม
มาเด้อค่ะมากินตำบักหุ่งมื้อนี้โอ้ยขอโทษค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่ มีปลาหมึกมีไก่พี่อ้อยเอาไก่มาฝากค่ะมาสู่กินโอ้ย
อืม
ไก่อบน่ากินมากนะคะตำบักหุ่งปลาหมึก ปิ้งย่างกันค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะ <laughs> มาอีกแล้วตี กินกันสองคนค่ะเดี๋ยววันอังคารคอยสิ
สองคนกับข้าวอย่างน่าจะฆ่ากันเลย
วันจันทร์วันอังคารเดี๋ยวเราจะไปหาพี่อีกคนเนาะพี่เนาะเราจะไปสวนกันแม่นบ่คะหรือว่าเดี๋ยวอีกเที่ยนึงเนาะเดี๋ยวมาอัปเดตเนาะค่ะเนาะ จะมาอัปเดตให้ฟังมาเด้อมากินน้ำกันบาดเนี้ย มาเลยค่ะกินน้ำกันเลยแซ่บด้วยเนี่ย ตำบักหุ่งอัน ปลาร้า
<laughs>
ผู้ชายฝรั่ง เด็กเด็กข้ามแล้วเที่ยงแล้ว กล้องหนูเห็นแต่ส้มตำไม่เป็นไรหรอก
อืม อืม
กล้องพี่ต้องตัดไหมคะต้อง
คลิปยาวๆทำไง
ตัด
ตัดตัดไปเลยแล้วก็ต่อใหม่เหรอ
ไม่ใช่เออพี่พี่หยุดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยว มากินน้ำสาวหน้า